Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love, just a touch.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้าเปิดครัวมื้อนี้ครัวอีเปียเปิดครัวแล้วจ้ามื้อนี้มาพาพี่น้องเฮ็ดจ้ามื้อนี้ตั้งชื่อให้มันแล้วตำอีเปียตำอีเปียจ้ามื้อนี้ตั้งชื่อให้เรียบร้อยเผ็ดๆแดงๆอุ้ยแต่ก็เป็นตาย้านเด้จ้าพี่น้องจ้าแดงจึ่งครึ่งเลยบัดตานี้อืมสมอยากบ่ล่ะบาดสมอยากบ่กุ้งสดสามสิบตัวตัวใหญ่ๆไซส์จัมโบ้จ้ะขึ้นมาใหม่ๆเลยสดๆเลยจ้ะมื้อนี้ผักแกล้มเฮาก็จะมีผักชีใบเลื่อยผักสะระแหน่แล้วก็ผักสลัดจ้ะแล้วก็ไฮไลท์ของงานเลยจ้ะมื้อนี้ไฮไลท์ของงานเพิ่นก็จะเป็นในส่วนของมะระขี้นกแล้วก็มะระบ่เคยกินจักเทื่อเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้เทื่อแรกจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เป็นเด้อเป็ดสิรอดหรือเป็ดสิร่วงนะจ๊ะเอามาจ้าพี่น้องจ๋ามามามาแซ่บๆนำกันกับเปียจ้าพี่น้องจ๋าพุ่นนะเบิ่งแหน่โอ้ยว้ายโตบักใหญ่ๆเลยพุ่นนะเพียอืมแดงจึงคืงพุ่นน้ำย่อยสดๆนี่จ้าไซส์จัมโบ้แบบนี้เลยนะจ้าพี่น้องจ๋าโอ้ยซิมเบิ่งกันนะคิดอยากอยู่มื้อนี้คิดอยากอยู่เบิดมื้อเลยจ้าพี่น้องจ๋าอากาศแฮ่งร้อนแฮ่งคิดอยากโอ้มากินนำกันจ้าพี่น้องจ๋ามามาแซ่บๆนำกันกับเปียจ้ามื้อนี้แซ่บนัวครัวอีเปียเด้อจ้าเด้อนี่ตำอีเปียจ้ามากินตำอีเปียนำกันจ้าพี่น้องจ๋าอืมเปียสิลองเบิ่งกันเด้ออืมแซ่บจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บสุดยอดสุดยอดเลยจ้าพี่น้องจ๋ามามามาอืมอืมไฮไลท์ของงานเพิ่นมื้อนี้มะระขี้นกบ่เคยกินจักเทื่อแต่เกิดมาได้กินแล้วบัดนี้พี่น้องจ๋าอืม อืม แซ่บจ้ะ แซ่บอีหลี อืม อืม แซ่บสมอยากคักจ้ะพี่น้องจ้ะ กุ้งก็ใหม่ๆหวานๆ มะระขี้นกอีกจักคำก่อนจ้ะ คือจั่งพอได้อยู่จ้ะ แซ่บอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ขมอำลำใส่กัน กินผักอื่นมันก่อนมันสิน้อยใจ อืม จ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งซอยเป็นในตัวบักใหญ่ๆค่ะ คุยเอา อืม ซั่วใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ถ้าบ่ให้ใส่ปลาร้านี่บ่กินดีกว่าจ้ะ อยู่บ่ได้อีหลีบ่มีปลาร้า ขาดเธอขาดใจไปเลยจ้ะ ฮ้อนสองสามมื้อว่างหั้น มื้อนี้กับมื้อวานนี่ผัดข่าว พายุเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พัดเรือนพัดซานเขาเจ้า โอ๊ย เป็นตาหลิโตน ตั้งแต่โรคระบาดก็พอแรง คันแม่นภาษาอีสานบ้านเปียเพิ่นก็จะว่า ทุกข์เท่าใดแฮ่งซ้ำ ยากนำโรคระบาด เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดงานเฮ็ดการ หลายคนตกงานเนาะจ้ะ คนส่วนใหญ่ลำบาก แซ่บอีหลี สะใจเลยมื้อนี้ส่วง เอาแบบเผ็ดๆส่วงๆตามสไตล์ของครัวอีเปียเลยจ้ะ เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ฮู้จักคำว่าเผ็ดหูหลูบแล้วจ้ะพี่น้อง หูหลูบอีหลีบัดนี้ อืม ได้ยินแต่เขาว่า เผ็ดหูหลูบ อืม เหลือสามตัวพี่น้องจ๋า สามตัวสุดท้ายแล้ว สามตัวจากสามสิบ เปียสิไปแล้วเด้อบาดพี่น้องจ๋าเผ็ดแฮงแล้ว ปากจนสั่น ยังรักษาแชมป์ได้คือเก่าอยู่จ้ะ แชมป์หยังวะติ แชมป์สอกินเกลี้ยงจ้ะ สอกินเกลี้ยง กินหยังก็กินจนเกลี้ยง เลยเป็นที่มาของสอกินเกลี้ยง เกลี้ยงมินลิน ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า จากพี่น้องไปแล้วมื้อนี้จ้ะ ก่อนที่เปียสิไปจั่งใดเปียก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปียนำแหน่เด้อจ้าเพราะเป็นกำลังใจให้เปียได้มีกำลังใจแฮงๆกำลังใจหลายๆได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งอีกนะจ๊ะจั่งใดก็สองคลิปที่ลงไป เปียก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ะจั่งใดก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ให้กำลังใจ กดติดตามให้เปียนะจ๊ะจั่งใดก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย